วันพระก่อนนั้น ได้อธิบายถึงเรื่อง ความประมาท และความไม่ประมาท ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตายมันตรงกันข้าม อธิบายยืดยาวว่าถึงเรื่องความประมาท ธรรมทั้งหลาย ถ้าสรุปลงหมดแล้วก็อยู่ในความไม่ประมาทอย่างเดียว ดังพระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศในปัจฉิมโอวาท สอนพุทธบริษัทมาถึง45 ปี ในตอนที่จะปรินิพพาน ประมวลสรุปรวมแล้วก็บอกว่า ท่านทั้งหลายยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี่คำปัจฉิมโอวาทของพุทธองค์ ดังนั้นความประมาทเป็นของ กว้างขวางมาก พูดกันไปไม่มีที่สิ้นที่สุด แล้วแต่ผู้ใดจะอธิบายได้มากแต่น้อย ตามความสามารถของตน และความรู้ความเข้าใจของตน ความประมาทพูดแต่หยาบถึงละเอียด จนถึงที่สุด อันนี้ที่จะพูดนี่จะพูด ความไม่ประมาทเพิ่มเติมอีก เราพูดเฉพาะอันเฉพาะแต่พอที่เราจะปฏิบัติหรือเราเป็นอยู่เราปฏิบัติอยู่ ความไม่ประมาทเป็นการดี ในหลักที่ท่านว่า ไม่ประมาทในพระพุทธ ไม่ประมาทในพระธรรม ไม่ประมาทในพระสงฆ์ ไม่ประมาทใน ไตรสิกขา และไม่ประมาทในการปฏิสันถาน ไม่ประมาทใน การปฏิสันถาน คือการต้อนรับ ในผลที่สุด เป็นผู้ไม่ประมาทในประมาทธรรม คือไม่ประมาทในความไม่ประมาทนั่นอีก ย้ำลงถึงนั่นอีก คำว่าไม่ประมาทในพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราไม่มีเสร็จแล้วเวลานี้ยังเหลือแต่ปฏิมากร คือรูปเทียมของพระองค์ เราเห็นพระพุทธรูป รูปจะเป็นรูปเขียนก็ดี หรือรูปหล่อรูปใดๆก็ตามเถอะ ไม่ควรซึ่งจะเอาไปไว้ในที่ต่ำ พระพุทธรูป คือพระบรมศาสดารูปของพระบรมศาสดาของเรา เราควรที่จะสักการะเคารพไว้ในที่สูง ทุกวันนี้นั่น แม้แต่ โฆษณาขายสินค้าก็เอาพุทธรูปไปทำกา โฆษณาขายสินค้า เป็นของน่าเกลียดมาก ไม่สมกับฐานะที่ว่า เราถือพุทธเจ้า ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่สมฐานะเลย ถ้าหากเป็นคนถือจริงๆเคารพบูชาจริงๆจังแล้ว พอเห็นขึ้นมันก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส เกิดความเคารพคารวะ ที่ไหนได้จะเอาไปเหยียบไปย่ำหรือไปไว้ในที่ทั่วไป ของดิบของดีมันต้องระมัดระวัง ของดิบของดีถ้าหากเราถือพระพุทธเจ้าจริงๆจังๆว่าเป็นบรมศาสดาของเราจริงๆจังๆ จะหยิบจะฉวยจะไปตั้งจะไปวางในสถานที่ใด จะต้องรู้จักพอดีพองามจะรู้จัก พอประมาณสมควร คือว่ารู้จักฐานะ ที่ต่ำที่สูง อะไรก็เอาเถอะ ถ้าหากว่าเราชอบอกชอบใจ เราถือไปในที่ใด เราจะไว้ที่ใดเราต้องระมัดระวังกลัวเขาจะลักชกขโมย เรื่องประการต่างๆหรือกลัวมันจะตกมันตกเลี่ยเสียหาย หรือบุบสลายด้วยประการต่างๆของที่เราชอบใจ จะต้องมีสติ อย่างนั้น อันนี้เราไม่ใช่เราชอบใจอย่างเดียว แต่เรายังถึงกับเคารพ คารวะ ไม่ใช่ว่าจะชอบใจเท่านั้น ยังเคารพนับถืออย่างยิ่งอีกซ้ำเห็นว่าเป็นบรมศาสดาอันสูงสุด เราจะ หยิบจะไปวางไว้ตรงไหน จะต้องรู้จักฐานะพอดีพองามสิ่งที่ เราเคารพนับถือ แน่นอนที่สุดคนเราจะไปไว้ในที่ต่ำไม่ได้ จิตใจถ้าหากเคารพ ถึงคุณพระพุทธเจ้า มันต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้โดยส่วนมากพุทธศาสนิกชน นับถือพระพุทธเจ้า สักแต่ว่านับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นของเรา แม้ที่สุดจะกล่าวทุกคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ในที่ใดๆก็กล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า หรือว่านัตถิเมสนังอัญญัง ที่พึ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้ามี พระพุทธเจ้าเป็นของเป็นที่พึ่งอันประเสริฐอย่างนี้เป็นต้น คำพูดกับใจไม่ตรงกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ผลจะสำเร็จได้อย่างไร การนับถือพระพุทธเจ้า มันจะสำเร็จผลได้อย่างไร สักแต่ว่าทำ ไม่ได้เอาใจใส่ ทำไปโดยที่ไม่ได้เอาใจใส่ไม่สนใจในเรื่องนั้น ไม่เลื่อมใสไม่นึกน้อมในเรื่องนั้นในเรื่องที่เรา ทำความเคารพในพระพุทธเจ้า งั้นก็จะได้ผลมาจากไหนกัน ขอแต่ให้พระพุทธเจ้า ผู้ดีวิเศษสูงสุดให้มาเป็นสรณะที่พึ่งหรือไม่ให้ คือว่า มาอำนวยอวยพรให้เราได้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยประการต่างๆ พระพุทธเจ้าเป็นของดีจริงแต่ว่าเรานั้นมาทำไม่ถึงไม่ดีถึง ไม่ถึงคุณของท่าน จึงไม่สำเร็จประโยชน์ ตามความมุ่งมั่นปรารถนา อันนี้พระพุทธเจ้า พระพุทธรูป หากว่า เราไปตั้งไว้ในสถานที่ใด เราได้สนใจอยู่เสมอเราคำนึงคิดถึงอยู่เสมอว่า อันนี้ละองค์พระพุทธเจ้า เหมือนกันนี่แหละ จะยืนจะเดินจะเหินจะไปจะมาจะทำใดๆทั้งปวงหมด จะต้องระมัดระวังและเกรงใจ คล้ายๆกันกับว่าเรา ทำอะไรอยู่เฉพาะหน้า พระพักตร์ของพระพุทธเจ้าหรือเฉพาะหน้าพระองค์ ลองคิดดูถ้าหากใจเราทำได้อย่างนี้ จะดีไหม จะเป็นประโยชน์เป็นคุณไหม ถ้าหากเราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าได้เป็นผู้ดีสติของเราก็ต้องดีขึ้น ถ้าหากเราลึกได้อย่างนั้น อันนี้เราไม่ตั้งสติหรือไม่ได้อบรมจิตใจให้เข้าถึงพระพุทธเจ้ากันจริงๆจังๆจึงเป็นแต่สักว่า ถือหรือว่าสักแต่ว่ากล่าว วนามคือ กล่าวถึงชื่อของท่าน กล่าวถึงชื่อของพระองค์ พระพุทธเจ้าเป็น ที่เคารพสักการะบูชาของผู้นับถือพุทธศาสนา เหมือนกันกับว่าพวกศาสนาอื่นเขาก็นับถือเช่นเดียวกัน แต่เขาถือเคร่งครัดกว่าพวกเราอีก ทั้งที่ศาสนาของเขาก็ บังคับให้เชื่อเฉยๆเนี่ย ไม่ได้ใช้สติปัญญาเลยหรอก คนไม่เชื่อไม่ได้ตกนรก เขาถือกันเพียงแค่นั้น ใครจะไปพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าหรือว่าของพระเจ้า ไม่ใช่พระพุทธเจ้านั่นเขาเรียกพระเจ้า หรือว่า ใครจะไปตำหนิติเตียน หรือไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือตัวพระพุทธเจ้า คือตัวพระเจ้า ตำหนิติเตียนหรือวิพากษ์วิจารณ์ พระเจ้าของเขานั้นเขาห้ามเด็ดขาด เขาให้ถือเอาอย่างเดียว ให้น้อมนึกเคารพนับถืออยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นตลอดเวลา เขาถือกันจริงๆจังๆก่อนจะกินเขาก็ถือเขาก็เคารพกราบไปโบราณของเราก็มีอยู่ ก่อนจะกินข้าวก็ต้องเอาข้าวไปบูชา พระพุทธรูปหรือว่ามีสิ่งไหนที่เราจะ ได้ ที่เราจะได้กินหรือเราได้ใหม่แล้วก็ต้องเคารพถึงพระพุทธเจ้าเพื่อไปบูชาหรือเอาไป หมากลูกไม้ผลไม้อะไรต่างๆของใหม่เกิดใหม่ขึ้นมา หรือของดิบๆดีๆที่เราได้มาเป็นกรรมสิทธิ์ของตน นึกน้อมถึงคุณพระพุทธเจ้า โบราณท่านไปบูชา เข้าเป็นของหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ ให้มีชีวิตอยู่ได้ไม่ตาย เป็นของมีคุณค่าประเสริฐสูงสุด เหตุนั้นจึงค่อยเอาเข้าของประเสริฐสูงสุดไปบูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสูงสุด คนมาสมัยหลัง เห็นว่าการบูชานั้นเป็นของไร้ประโยชน์ เลยทอดทิ้ง ความเป็นจริงมันเป็นประโยชน์สูงสุดอยู่เหมือนกันแต่ว่าคนมาสมัยใหม่ ความคิดความรู้ลึกไม่เข้าใจความหมายอันนั้น ก็เลยเห็นว่าไม่ใช่ประโยชน์ ใช้ประโยชน์ไม่ได้หรือไม่คุ้มค่า จะเป็นของไม่มีประโยชน์ ก็เลยทอดทิ้งจ้ะ ทิ้งก็เลยทิ้งหมดค่ะนี้เพราะมันไม่เห็นคุณอยู่แล้วมันจำเป็นจะต้องทิ้งอยู่แล้ว เลยไม่มีอะไรเหลือ คนโบราณสมัยก่อนถึงแม้ว่าจิตใจจะไม่ซาบซึ้งอย่างเข้าถึงของจริง ดังที่ว่ามานี้ก็ตาม แต่ยังถือประเพณี คือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ยังเป็นของดี มาทุกวันนี้ทิ้งหมดเลย ประเพณีก็เลยจะไม่เอาเลยไม่เอาเลย <coughs> นี่แหละการนับถือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่นับถือแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่ใช่นับถือแต่รูปปฏิมากรของพระองค์อย่างเดียว สถานที่ที่ท่านปฏิสันถานอยู่ แล้วก็ควร กราบควรไหว้ความเคารพควรทำความเคารพคารวะ อย่าประมาทดูถูก อย่าเอาพุทธรูปไปทำเป็นตุ๊กตา อย่าทำเอาพุทธรูปไปทำเป็นลูกน้อยลูก อุ้มเล่น หรือว่า เอาไปเป็นตุ๊กตาประดับบ้านประดับช่อง อันนั้นเป็นการเหยียดหยามเป็นการประมาทขาดพระไตรสรณาคม มันก็แน่นอน คนที่ไม่เคารพนับถือสิ่งที่ตนนับถือก็เป็นอันว่าขาดเหมือนกันกับเราไม่เคารพนับถือพ่อแม่ ที่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเกล้า มาที่หลังเรา แสดงความประมาทเหยียดหยามดูถูกมันก็หมดฤทธิ์ลดหมดชาติ ความเคารพคารวะนั้นก็ไม่มี ถึงจะเป็นลูกก็เองเหมือนกันกับว่าขาดกันกับพ่อกับแม่ อันนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เหตุนั้นจึงให้พากันเข้าใจไม่ใช่แต่ว่าจะไปกราบไปไหว้เฉย สถานใดที่ท่านอยู่เราควรที่จะ ทำความเคารพคารวะ อย่าไปทำประมาทหมิ่นประมาทดูถูก นี่เคารพพระพุทธเจ้า เคารพพระธรรมต่อไป คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปพูดเล่น พูดเป็นเล่นเป็นเรื่องขับเรื่องเพลงเรื่องสนุกเฮฮา พูดสัพยอกเยาะเย้ากันด้วยประการต่างๆทำคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างที่เขาเทศ มหาชาติ เทศตลกเฮฮาสารพัดทุกอย่างอย่างไรคนจะหัวเราะเฮฮา คนจะชอบอกชอบใจ ไปใหญ่ไปโต ออกจากท้องเรื่องก็ไปแหล่นั่นแหล่นี่ไปสนุกเฮฮาสารพัดทุกอย่าง นั่นเป็นการเหยียดหยามดูถูกพระพุทธเจ้าท่านตรัสเทศนาไว้แล้ว พระพุทธศาสนาจะเสื่อม เสื่อมมรรคเสื่อมผลพระนิพพาน เสื่อมลงมาจากมรรคผลนิพพานตั้งแต่พระอรหันต์ พระอนาคาพระสกิทาคาลงมา พระโสดา เสื่อมลงมา อันนั้นเรียกว่ามรรคผลนิพพานเสื่อม อันนี้มาเสื่อมเพราะปริยัติธรรมค่ะนี่ พระปริยัติธรรมทั้งหลายนั้นเสื่อม ตั้งแต่ ชาดกอันสูงจนกระทั่ง เสื่อมลงมาลงมาโดยลำดับ มีมหาชาติชาดก เสื่อมก่อนเขา คือว่า ไม่ใช่เอาท้องเรื่องไปเทศไปสอน เป็นเรื่องเพิ่มเติมและเป็นเรื่องแหล่เรื่อง อะไรต่างๆอย่างที่ว่านี่แหละ นานๆนะเข้าเอามหาชาติเป็นเรื่อง เป็นเครื่อง อาชีพ หาอยู่หากิน อันนี้พระธรรมเสื่อมลงมาโดยลำดับ นานๆนะเข้าสูตรต่างๆเลยจะไม่มีคนจำได้ สูตรทั้งปวงหมด ทอดทิ้งแล้วไม่มีใครจะจดจำ มีเรื่องพระวินัยเสื่อมก็เหมือนกันเสื่อมตั้งแต่ อภิสมาจาร คือความประพฤติอันไม่ดีไม่งาม เห็นว่าของเล็กๆน้อยๆหรอก อย่าเถอะ รักษาแต่ส่วนใหญ่ อันของเล็กๆน้อยๆนั่นน่ะมันเป็นเหตุให้ นิสัยสันดานดื้อด้าน จะเสื่อมมาโดยลำดับ ทุกกฎทุกภาสิทธิ์เสื่อมมากระทั่ง ปาจิตตีนิสกีลงมาสังฆาทิเศษนั้นเสื่อมมากระทั่งถึงปาราชิก เสื่อมโดยที่ว่าไม่ได้จดจำ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครจำได้ เสื่อมโดยไม่มีใครปฏิบัติ นี่มันเสื่อมมาเนี่ยพระธรรม คำสอนพระพุทธเจ้า คือธรรมกับวินัย ที่ว่านี้ เพราะฉะนั้น เราควรที่จะพากันระลึกคิดถึงอยู่เสมอ อย่าเอาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไปกล่าวเล่นกล่าวสนุกเฮฮา ถ้ากล่าวก็ต้องให้ถึงอรรถถึงธรรมพูดถึงอรรถถึงธรรม ระลึกถึงธรรมคำสอนพระเจ้าที่เราพูดเนี่ยอันนี้เป็นธรรมคำสอนพระองค์ ให้คิดได้อยู่นะเสมอ ในการที่ท่านเทศท่านสอน เราเอาหูไปนาวตาไปได้ ไม่ตั้งใจฟังก็เป็นการประมาท ท่านเทศท่านสอนเราไปทำการทำงานคุกคุกคักคัก นั่นนั่นนี่ ก็เป็นการประมาท ท่านเทศท่านสอนเราไปพูดไปคุยกัน ก็เป็นการประมาท แม้ที่สุด คนอื่นคุยธรรมะ เราไปพูดเรื่องอื่นผ่าซะ แล้วพูดเรื่องอื่นกลบเกลื่อนซะก็เป็นการประมาท ไหว้พระสวดมนต์ หากว่าเราไม่ได้ก็อย่าไปพูด ทำความเคารพไว้ในใจจิตใจให้นึกน้อม ถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ยังจะเป็นบุญเป็นกุศล หากว่าไหว้พระสวดมนต์เราไม่ได้ ไปพูดเฮฮาทำให้คนอื่นหลงซะยิ่งไปกันใหญ่ ทำให้คนอื่นเสียไปอีกซ้ำตนเองเสียแล้วก็ยังไม่แล้วยังไม่ทำให้คนอื่นเสียไปอีก อันนี้เป็นการประมาททางนั้น ไม่เหมาะสมนอกจากเป็นการประมาทแล้ว ยังเป็นเหตุให้หมู่เพื่อนคนอื่นรำคาญ นอกจากนั้นเป็นเรื่องอับอายขายขี้หน้าพุทธศาสนิกชนแท้ๆทำไมไม่รู้จักทำความเคารพคารวะ